รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Magnolia Quality Development The Forestias The Land of Everlasting Happiness.
สวัสดีครับผู้ชมนี่คือพารู้พารวยวันเสาร์ที่ 17 กรกฎาคม 2564 ครับพบกับผมอีกบรรพตธนาพุ่มสุขพร้อมกับทีมงานเช่นเคยเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทาง TNN ช่อง 16 นะครับวันนี้เดี๋ยวมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจในการทำธุรกิจอยู่ 3 ธุรกิจด้วยกันก็ล้วนแล้วแต่เป็นธุรกิจที่อยู่ในกระแสทั้งนั้นเลยนะครับโดยเรื่องแรกเดี๋ยวจะพาผู้ชมนั้นไปติดตามสังคมผู้สูงอายุกันนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้ประเทศไทยนั้นมีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมองด้านหนึ่งอาจจะเป็นปัญหาในเชิงของโครงสร้างประชากรในระยะยาวแต่จริงๆแล้วนี่คือโอกาสในการทำธุรกิจที่น่าสนใจมากๆครับโดยในช่วงนี้จะพาผู้ชมไปทำความรู้จักกับศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพและศูนย์ดูแลผู้สูงอายุติดตามไอเดียในการทำธุรกิจดีๆแบบนี้ได้ในช่วงนี้ครับ
ท่านผู้ชมคะตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะคะเราก็จะรู้สึกว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมาแรงนะคะแต่ความจริงมันมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดแล้วล่ะค่ะมันมาในเรื่องของว่าประเทศไทยเนี่ยเรากำลังก้าวเข้าสู่ Aging Society ก็จะมีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงวัยนะคะที่คนก็เริ่มที่จะเข้ามาดูธุรกิจตัวนี้มากขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยค่ะโควิดมันเป็นตัวเตือนว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยสำคัญมากนะคะดังนั้นเนี่ยจะมีผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจในหลายๆด้านโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะที่ได้มาเพิ่มนะคะก็คือได้ diversify ธุรกิจละกันมาในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าเกี่ยวกับผู้สูงอายุมากขึ้นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะก็คือนายแพทย์สมเชาตันทเทิดธรรมค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Siri Arun Wellness จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกคุณหมอสม ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือสิริอรุณ
ครับ
เป็น คอนเซปต์อะไรยังไงคะสถานที่นี้ค่ะ
ครับที่นี่เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่2รูปแบบนะครับ ก็คือเรื่องของการทำฟื้นฟูศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ
อืมค่ะค่ะ
สิริอรุณนะครับ ก็คือเรียกว่าสิริอรุณเวลเนส
อ๋อ
นะครับนี่เป็นบริการที่เรียกว่า
ค่ะ
intermediate care
อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นทางนี้นอกจากที่เป็น
intermediate
rehab ใช่ไหมคะเราเรียกว่า rehabilitation
ครับ rehab
แล้วก็ยังมีด้านสูงอายุด้วยเหรอคะผู้สูงอายุอ๋อค่ะ
ใช่ครับ ครับ ก็จริงๆก็มาด้วยกัน
อืม
นะครับการดูแลผู้สูงอายุนะครับกับการดูแลผู้ที่ต้องการมาฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยนะครับก็ต้องการบุคลากรที่ใกล้เคียงกันนะครับต้องการ การ บริการที่ใกล้เคียงกันนะครับเราก็ต้องการเครื่องมือบางทีก็ต้องการใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับเราก็เลยทำมัน2อย่างเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยก็จะมีอยู่2ตึกนะครับตึกหนึ่งก็
อ๋อเป็นแยกตึก
แยกตึกเลยครับตึกหนึ่งก็จะเป็น intermediate care นะครับที่เรียกว่าศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพหรือถ้าบางแห่งก็เรียกว่า rehabilitation center
ค่ะ
อีกตึกหนึ่งนะครับก็จะเป็นการดูแลผู้สูงอายุ
ค่ะ อืม
นะครับผู้สูงอายุที่ต้องการการดูแลมากขึ้นนะครับยังเดินได้นะครับ
ยัง active
ยัง active แต่ว่าการเดินเหินอาจจะ
ค่ะ
ยากมากขึ้นแล้ว
อืม
หรือบางทีสมองก็อาจจะเชื่องช้าลงนะครับก็ต้องการการดูแลต้องการการ
อืม
ป้อนข้าวป้อนน้ำต้องการการดูแลการเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะแต่เสร็จแล้วเรื่องการบริการใช่ไหมคะซึ่งมันเป็นซอฟต์แวร์แล้วเนี่ย
ครับ
ทำเองหรือว่าเรามี partner หรือมียังไงคะ
ครับการบริการต้องอาศัยความรู้ต้องอาศัยคนที่เข้าใจแล้วก็มีวิชาชีพทางด้านนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมต้องบอกก่อนผมเป็นหมอเหมือนกันนะครับ
ก็นั่นน่ะสิคะบอกว่าเอ๊ะเป็นหมอแต่ว่า
<laughs> ครับผมเป็นหมออยู่แล้วแต่
ดูอีกบทบาทหนึ่งมาตลอด
ครับแต่การที่จะมาดูแลถ้าผมต้องดูแลหมดทุกคนผมก็คงไม่ไหวเราก็ต้องการ ทีมงานของเรานะครับเราก็โชคดีนะครับเราได้ทีมงานนะครับที่ดูแลทางด้านนี้แล้วก็ มาร่วมมือกัน
<laughs> อื
นะครับซึ่งการร่วมมือกันก็จะเป็นข้อดีครับทำให้เราเนี่ยสามารถทำกิจการได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ได้สามารถที่ทำกิจการได้ยั่งยืนกว่า
ม อืม
นะครับ
ต้องเรียนถามคุณหมอค่ะว่า อย่างผู้สูงอายุเนี่ยต้องเป็นผู้สูงอายุที่เหมือนกับ มีปัญหาหรือเปล่าหรือผู้สูงอายุธรรมดาก็มาอยู่ได้เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์อันนี้เข้าข่ายแล้วนะคะเพราะว่า60ขึ้นแล้วเนี่ยสมมุติว่าจะมาอยู่นี่เป็นอพาร์ตเมนต์เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> ครับ ครับ
จะได้รับบริการอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผู้สูงอายุเนี่ยนะครับเราอาจจะแบ่งง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นผู้สูงอายุที่ช่วยตัวเองได้
คือ active
active เลย
ค่ะ
นะครับอีกประเภทหนึ่งคือต้องเรียกว่า assist เลย มันก็จะมีอยู่ตรงส่วนตรงกลางๆเนี่ยนะครับระหว่าง
อืม
active กับ assisted assisted แบบว่าต้องการความช่วยเหลือนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายมากเลยนะครับแล้วแต่ว่าต้องการ assist มากน้อยแค่ไหนนะครับจะบอกว่าเอ๊ะเราต้องการคนกลุ่มไหนที่ต้องเข้ามาอยู่ที่นี่จริงๆบอกยากนะครับ บางคนเนี่ย ถ้า active เลยเรายังอายุ60กว่าแล้วแม้แต่70กว่าแล้ว เรายังไปช้อปปิ้งได้เรายังไปตีกอล์ฟได้เรายังไปบางคนยังเตะฟุตบอลเลยนะครับ <laughs> ยังตีกอล์ฟยังตีแบดอยู่นะครับกลุ่มนี้คงไม่ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้นะครับแต่ก็ระหว่างนี้นะครับที่อาจจะต้องการการดูแลนะครับแต่ว่ามากน้อยแค่ไหนแต่บางคนยัง
ใช่
active นะครับแต่ต้องการนิดหน่อย นะครับบางคนเนี่ยก็อาจจะอยากมาพักผ่อนผู้สูงอายุบางคนนะครับ จริงๆก็อยู่ที่บ้าน นะครับลูกก็อยู่ด้วยนะครับแต่ลูกก็ดูแลตลอดนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ลูกเกิด มีงานต้องไปต่างประเทศ
อืมอืม
อาทิตย์หนึ่งอ้าวตายแล้วทำไงล่ะครับคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านนะครับแล้วจะปล่อยให้ท่านอยู่เฉยๆ ใครจะไปซื้ออาหารให้ถ้าท่านเกิดล้มขึ้นมาจะทำยังไงนะครับหรือว่า ท่านยังต้องการการดูแลอะไรบางอย่างนิดหน่อย ก็จะลำบากแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่นี่จริงๆก็สามารถรับได้นะครับมาอยู่เพียงแค่อาทิตย์เดียวก็ยังได้
ก็ได้อ๋อมา อยู่ชั่วคราวก็ได้
ใช่ครับชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับก็จะมีผู้ช่วยพยาบาลที่ช่วยดูแล
คือ ไม่ใช่แหละลูกหลานสบายใจด้วยว่า
ต้องครับ
ไม่ห่วงมากเพราะว่าอย่างน้อยยังอยู่ในที่ที่ใกล้โรงพยาบาลด้วยมีคนดูแลด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องครับที่นี่เราก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลนิดเดียวนะครับโรงพยาบาลศิริราชนะครับถ้ามีเหตุฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถส่งไปที่นั่นได้เลย
อันนั้นถือว่าเป็นจุดแข็งเลยถูกไหมฮะในการที่ใกล้โรงพยาบาลศิริราชมากๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็ทราบที่มาที่ไปของสิริอรุณแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันด้านการตลาดและค่ะกับการทำธุรกิจว่า ธุรกิจแบบนี้เนี่ยจะเดินต่อไปยังไงนะคะและจะมีการขยายยังไงอะไรเป็นจุดเด่นนะคะ
นับว่าเป็นไอเดียที่สามารถตอบโจทย์ในการทำธุรกิจในยุคนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าในภาพใหญ่ๆ สังคมผู้สูงอายุมาแน่ๆนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะหาโอกาสแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับบรรดาผู้บริโภคได้ในมุมไหนบ้างสำหรับศูนย์ในการที่จะฟื้นฟูสุขภาพนั่นคือมุมหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราคิดให้กว้างกว่านั้น มีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องหลายอย่างด้วยกันที่จะเป็นโอกาสสำหรับพวกเราได้ก็ลองไปทำการบ้านกันเพิ่มเติมนะครับ สู้ๆนะครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามอีกหนึ่งธุรกิจที่มาแรงมากๆคือ Surf Skate นั่นเองครับแต่ว่าเจ้านี้ไม่ธรรมดาเขามีมุมมองที่น่าสนใจครับคือเอาขยะที่ไร้ค่าไร้ราคาเอามาต่อยอดเป็น Surf Skate ที่ดูแล้วสวยงามมากๆครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
สนับสนุนโดย Wisdom TNB Media Global Vibrate Happiness Mulberry Grove คอนโดที่ออกแบบเพื่อทุกเจเนอเรชัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของพารู้พารวยครับผู้ชมครับ Surf Skate นั้นถือว่าเป็นเกมกีฬาที่คนรุ่นใหม่นั้นเล่นกันเยอะมากๆเลยนะครับและถ้าถามในมุมของบรรดาผู้ประกอบการเองก็มีการนำเข้ามาเยอะพอสมควร ถามว่ามีโอกาสในการทำธุรกิจไหมมีเหมือนกันครับแต่ต้องคิดให้แตกต่าง ซึ่งเจ้านี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับเขามองเห็นว่าขวดพลาสติกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ แต่เขาคิดใหม่ทำไมเขาบอกจริงๆแล้ว นี่คือโอกาสที่จะมาสร้างสรรค์เป็น Surf Skate ที่ดูแล้วสวยงาม และเชื่อไหมครับว่าขายได้เป็นหลักหลายพันบาทเลยทีเดียวครับ ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
คุณผู้ชมครับ ดูเผินๆเซิร์ฟสเก็ตแผ่นนี้นั้นก็ดูไม่ต่างจากกระดานสเก็ตบอร์ดที่กำลังฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองแผ่นอื่นๆในขณะนี้นะครับ แต่ทว่าเมื่อดูใกล้ๆนะครับ ก็จะรู้สึกแปลกตาด้วยลวดลายคล้ายกับสีน้ำเป็นเหมือนงานศิลปะจากปลายพู่กันที่สะบัดบนผืนผ้าใบ แต่เมื่อสัมผัสกับสเก็ตบอร์ดแผ่นนี้แล้วยิ่งน่าชื่นชมนะครับและยิ่งทึ่งเมื่อได้ทราบว่าสเก็ตบอร์ดแผ่นนี้ไม่ใช่แผ่นไม้ทั่วไป แต่ทำมาจากขยะ เป็นขยะจริงๆนะครับที่ทำมาจากฝาขวดน้ำพลาสติกที่เราเปิดดื่มแล้วทิ้งไร้ค่านั่นแหละ ได้ถูกนำมาหลอมด้วยความร้อน แล้วใส่ไอเดียให้มีสีสัน จากมันสมองของชายคนนี้นะครับ คุณพันรังสีหรือคุณตี ที่เปลี่ยนขยะไม่มีราคาในสายตาคนทั่วไป ให้เป็นแผ่นบอร์ด ขายได้ราคาครึ่งหมื่น จากการทดลองทำเองช่วงที่เขาตกงาน สู่ออเดอร์ที่ล้นจนทำไม่ทันในตอนนี้ครับ
มันอาจเป็นช่วงชีวิตที่เราไม่ได้เราตกงานนะที่เรารู้สึกว่าแย่จังแต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ทำให้เราได้หันมากลับมาทำในสิ่งที่เราอยากทำอย่างจริงจังผมเชื่อว่าถ้าผมไม่ตกงานผมก็ไม่ได้ทำ
นั่นคือโอกาสที่มาจากวิกฤตที่แท้จริง สู่การลงมือทดลอง หลอมฝาขวดน้ำให้ออกมาเป็นจานรองแก้ว แล้วลงขายในเพจออนไลน์นะครับทว่าผ่านไป 5 เดือน ขายไม่ได้เลยสักชิ้นเดียว จนแฟนนั้นมาแนะนำนะครับว่าทำไมไม่ทำแผ่นสเก็ตบอร์ดที่ชอบเล่น จะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อ เป็นประโยคที่เหมือนเบิกเนตรให้กับคุณตีนะครับ ให้ลองผิดลองถูก จนออกมาเป็นตัวต้นแบบแผ่นแรก ซึ่งแค่โพสต์ลงเพจในวันแรกๆนะครับ ก็ได้รับความสนใจแบบล้นหลามทันที
ก็ในเพจก็จะขายที่รองแก้วอยู่ประมาณแบบ 4-5 ชุดนู่นนี่นั่นอยู่ประมาณ 4-5 เดือนด้วยซ้ำไม่มีใครสนใจ วันดีคืนดีแล้วผมทำแผ่นสเก็ตลงไปทีแรกยังไม่ได้ขายด้วยลงไปโชว์แล้วก็มีคนสนใจมันเปลี่ยนความคิดเราว่าคนไม่ค่อยสนใจหรอกเรื่องขยะพลาสติกอะเราก็ใช้แล้วก็ทิ้งแล้วเราก็ทำลายมันอย่างเดียวเลยใช่ปะสุดท้ายแล้วเรามองว่าเอ้ยจริงๆแล้วคนรอบข้างเราอะเขาสนใจเรื่องขยะพลาสติกอะเยอะนะแล้วพอเราลงไปเนี่ยเราเห็นผลจากการที่คนเข้ามาดูหนึ่งคือคนเข้ามาดูสองคือคนที่แชร์สามคือยอดที่มันเห็นนะเรามอง เราพอจะคำนวณได้ว่าคนสนใจว่ะ
คุณตีเริ่มต้นจากศูนย์นะครับไม่ได้เคยมีความรู้ด้านงานช่างใดมาก่อน ศึกษาด้วยตนเองทั้งหมดผ่านอินเทอร์เน็ตและ YouTube และใช้ของใกล้ตัวภายในบ้านนำมาทำอย่างเตาอบขนมปังที่นำมาใช้หลอม ฝาขวดก็เริ่มจากเก็บเอง ขอตามร้าน ขอกับแม่บ้าน พอคนเห็นมากเข้าก็ช่วยกันส่งมาให้บ้างนะครับ และทุกชิ้นที่คนออเดอร์มาสั่ง จะต้องร่วมส่งฝาขวดมาด้วย เพื่อสร้างให้คนเห็นคุณค่าจากการแยกขยะไปในตัว อีกทั้งยังกระจายรายได้นะครับไปรับซื้อจากวิสาหกิจชุมชนจังหวัดระนองนำฝามาจากขยะในท้องทะเล ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ใครก็ตามแค่คนคนเดียวก็สามารถเปลี่ยนตัวเอง จากคนที่เคยสร้างขยะพลาสติกมากมายในอดีต มาวันนี้เขาสามารถให้กลับคืนชุมชน พร้อมกับให้คืนสู่โลกและสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย
สมัยวัยรุ่นหยิบหลอดมาเป็นกำๆเล่นดูดน้ำเสร็จก็ทิ้งถังขยะ แม่งโคตรทำลายเลยวันหนึ่งอ่ะเรามองว่าอย่างนี้ไม่ได้กระแดะด้วยนะ ถ้าพูดตรงๆคือตกงานหาอะไรทำ แล้วผมมาบังเอิญว่าผมมาได้มีส่วนร่วมหรือได้ร่วมทำงานกับคนที่เขาดูแลเรื่อง Eco Life ผมมามองกลับไปผมเห็นภาพเต่าที่มีหลอดเสียบจมูกอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละคือปัญหาที่เราควรจะแก้ปัญหาว่ะ หนึ่งคือเรารักทะเลไทยเราชอบเที่ยวทะเล สองคือเราได้ดูแลปัญหาเรื่องขยะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีถ้าเราอ่ะได้ทำทุกอย่างรวมกันในสิ่งเดียวถ้าเราทำได้อย่างเงี้ยค่อยๆมองค่อยๆคิดผมอยากจะบอกทุกคนว่า เราอ่ะอย่างน้อยที่สุดเราเป็นผู้ทำลายอ่ะเราแค่เลิกใช้หลอดวันละอันก็ช่วยแล้ว
โดยขั้นตอนผลิตที่ทำมือและทำเองคนเดียวทั้งหมด ตั้งแต่ล้างฝาขวดจนถึงหล่อ ทิ้งให้เย็นนำมาขัดนำมาเคลือบ ใช้เวลา 2 วันเต็มๆนะครับ ราคาราวครึ่งหมื่นนั้นก็ถูกกว่าแบรนด์ดังในท้องตลาดนะครับ จึงยิ่งเป็นที่สนใจ ใครๆก็สอบถาม จนทุกวันนี้ทำเสร็จออกขายมามากกว่า 30 แผ่นแล้ว หากแต่จะมีเวลาทำเพียงแค่วันหยุด นอกเหนือจากหน้าที่ทำงานประจำนะครับ และอาจจะผลิตแผ่นสเก็ตถึงแค่สิ้นปีนี้แล้วก็ต้องหยุด โดยเจ้าตัวมองเป้าหมายใหม่ ที่เขานั้นไม่ได้ต้องการให้คนจดจำว่าทำแค่แผ่นสเก็ตบอร์ด แต่กำลังทดลองทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ และผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่สามารถดูแลสิ่งแวดล้อม upcycling แบบนี้ได้
มันไม่มีเวลาทำ มีคนน่ะ ติดต่อมาใน inbox อ่ะแบบอยากได้อันนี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 ้โอ้โหมีคนสั่งมาเป็น20อัน30อันอ่ะมันไม่มีเวลาทำไม่โอ้โหถ้าผมมีเวลาทำผมรวยแล้วผมรู้สึกว่า ด้วยความที่เราไม่มีเวลานี่แหละมันทำให้เราได้กลับมานั่งคิดอะไรเรื่อยๆได้อีกเราไม่งั้นน่ะผมก็จะต้องตะบี้ตะบันทำสเก็ตแล้วสุดท้ายผมว่ารู้สึกว่าสเก็ตอ่ะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอ่ะแค่เป็นโมเดลหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้รู้จักผม ผมอยากให้ทุกคนมองว่า PlasRepeat อ่ะอ๋อที่เขาดูแลพลาสติกที่เขาทำเป็น product ต่างๆอ่ะ
น่ายินดีนะครับที่แบรนด์ PlasRepeat ได้ไปเข้าตาแบรนด์สินค้าจากสหรัฐอเมริกา ติดต่อให้ไปออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ให้ ซึ่งน่าจะทำขายจำนวนมากได้ในอนาคต เป็นตัวอย่างการมองโอกาสจากวิกฤต โดยใช้ความสร้างสรรค์จากของรอบตัวเราทั้งสิ้น และการหาข้อมูลเพิ่มเติมจากในโลกออนไลน์ สู่ความยั่งยืนที่แท้จริง เพราะว่าการ upcycling ที่คุณตีทำนั้นเป็นมากกว่ารีไซเคิลมันคือการนำของที่เป็นขยะมาสร้างสิ่งใหม่ ซึ่งไม่ได้แค่นำมาใช้ซ้ำ แถมยังยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าหากใช้งานเบื่อแล้วหรือว่ามีความเสียหาย ก็สามารถหลอมละลายใหม่นำไปทำเป็นของอย่างอื่นได้ไม่รู้จบ เท่ากับว่าแทบจะไม่ก่อให้เกิดขยะขึ้นมาบนโลกใบนี้อีกเลย อีกทั้งสามารถปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการการใช้งานเรื่อยๆได้อีกด้วย รัฐภูมินิสลิรายงาน
ขอบคุณมากครับนี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนได้เลยนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะคิดว่าแหมธุรกิจนี้มาแรงก็จริงแต่ว่าการแข่งขันก็สูงเพราะฉะนั้นอาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ท่านนี้เขาบอกไม่ครับเขายังชอบเกมกีฬาชนิดนี้อยู่และมองเห็นว่ามันคือโอกาสในการทำธุรกิจก็เลยต้องคิดให้ต่างจากเจ้าอื่นและตอนนี้ต้องบอกว่าออเดอร์เนี่ยคำสั่งซื้อเข้ามาล้นเลยแหละครับทำแทบจะไม่ทันเลยในขณะเดียวกันก็มีแบรนด์ต่างประเทศติดต่อเข้ามาด้วยครับให้ต่อยอดทำสินค้าประเภทอื่นๆโอ้นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับแรงบันดาลใจที่มอบให้กับพวกเราในวันนี้ครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามร้านอาหารที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาร้านนี้ไม่ธรรมดาครับบรรยากาศนั้นสวยงามมากๆอยู่ท่ามกลางต้นไม้น้อยใหญ่ที่ให้ความร่มรื่นได้อย่างมากในขณะเดียวกันครับก็จะมีน้องๆนิสิตนักศึกษาจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มาบรรเลงเพลงให้กับพวกเราฟังด้วยบรรยากาศจะน่าทานแค่ไหนช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Life is always on เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพารู้พารวยครับคุณผู้ชมครับร้านอาหารยุคนี้เราต้องสร้างความแตกต่างให้ได้ครับเช่นเดียวกับร้านนี้ที่มีชื่อว่า Music Square ร้านนี้ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาครับนอกเหนือจากเมนูอาหารที่ดูแล้วน่าทานมากๆบรรยากาศก็ร่มรื่นด้วยนะครับและแถมด้วยเสียงเพลงไพเราะจากน้องๆนิสิตนักศึกษาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ไปดูบรรยากาศพร้อมกันครับ
Music Square ร้านอาหารไทยฟิวชั่นบรรยากาศดีที่ซ่อนตัวอยู่ในวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล ร้านอาหารแห่งนี้จะอยู่ท่ามกลางสวนสีเขียวมองแล้วก็สบายตาบรรยากาศสงบร่มรื่น เหมาะแก่การมาทานอาหารแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินนะคะ เพราะว่ามีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆหลายมุม ที่สำคัญไม่ได้ไกลจากกรุงเทพอีกด้วย เมื่อเราเดินเข้ามาก็จะพบกับการตกแต่งอาคาร ที่ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมกับศิลปะได้อย่างลงตัว การตกแต่งเป็นตัวโน้ตและเครื่องดนตรีต่างๆ ตามเสาที่เราเดินผ่าน ถ้าเผื่อว่าเดินเข้ามาจนสุดทางนะคะ ทางด้านขวามือของเราก็จะเป็นร้าน Music Square ตัวร้านเองก็จะมีการแบ่งออกเป็น2โซน มีทั้งแบบ indoor และ outdoor ถ้าเผื่อว่าใครชอบนั่งห้องแอร์เย็นๆ ฟังดนตรีเพลินๆ ซึ่งเล่นกันเฉพาะในช่วงวันหยุดก็แนะนำเป็นโซน indoor นะคะ แต่ถ้าหากใครที่ชอบนั่งแบบทานอาหารอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางสวน โซน outdoor ก็คงจะเหมาะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้จัดการร้านกันดีกว่าค่ะ ว่าร้านนี้มีอะไรดี อะไรเด็ด ตามมาเลยค่ะ คุณอุใช่ไหมคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณนิสารัตน์เป็นผู้จัดการ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเล่าหน่อยว่าอาหารของที่ร้านนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีเชฟมีอะไรยังไง และทำไมถึงมาตั้งอยู่ที่นี่
เชฟค่ะ จบมาจากยุโรปอะค่ะเป็นเชฟใหญ่นะคะที่คุมการผลิตอาหารนะใช่ค่ะ
ค่ะ และอาหารไทยอะคะ
ก็เป็นเชฟที่จบจากที่ไทยค่ะ เป็นไทยแท้ๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทราบว่าที่เนี่ยก็เหมือนเป็นเวทีให้กับพวกนักศึกษาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีน้องมาเล่นดนตรีค่ะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เวลาค่ะ
อ๋อ
เที่ยงถึงบ่าย3 โมงค่ะ
อ๋อ ก็คือน้องที่เรียนอยู่ที
ที่นี่ค่ะจะสลั่บเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาค่ะเสาร์อาทิตย์ค่ะแล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะเปิดตั้งแต่10โมงถึง2ทุ่มค่ะแล้ววันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเปิดตั้งแต่8โมงค่ะถึง2ทุ่มค่ะค่ะ
ดุริยางคศิลป์ ทีนี้อาหารแนะนำเนี่ยเดี๋ยวบอกชื่ออาหารที่มาที่ไปหน่อยค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะ ยำส้มโอนครชัยศรีค่ะอันนี้นะคะเป็นของนครปฐมแท้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ signature คือความเป็นส้มโอนครชัยศรีด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และอันนี้นะคะเป็นขนมจีนน้ำยาปูค่ะ
อืม
กุ้งผัดกระเทียมพริกไทยมันกุ้งค่ะอันนี้แกงพะแนงอกเป็ดย่างนะคะเป็น
ค่ะ พะแนงอกเป็ด
อกเป็ดค่ะใช้ตรงส่วนอกเป็ดอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าซีฟู้ดนะคะเป็นแป้ง
ค่ะ
homemade บางเกาะบางเกาะค่ะ
ค่ะ แล้วก็เห็นชีสแบบ ชีสเป็นชีสใช่ไหมคะ
ยืดใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นรสชาติก็คงน่าจะไม่ประนีประนอม
ใช่
ออกมาเป็นลักษณะของอาหารฝรั่ง
ค่ะ เต็มที่เลยค่ะ
เห็นหน้าตาของอาหารแต่ละจานแล้วต้องบอกว่าโอ้โหอดใจไม่ไหวจริงๆเลย เดี๋ยวเราไปชิมอาหารกันเลยนะคะ อร่อยเลยค่ะ คือแป้งเนี่ยเป็นแป้งแบบ homemade อ่ะ แล้วก็ไม่ใช่กรอบ แล้วก็ไม่หนาเกินไป รสมีความละมุน แล้วก็มีแหลมของ ซอสมะเขือเทศหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าอร่อยเลยนะคะ จานต่อไปนี่ยำส้มโอนะคะ เราจะต้องมาชิมว่าส้มโอนครชัยศรีเนี่ยสามารถที่จะสร้างรสชาติแตกต่างจากที่ทานตามปกติได้ยังไงนะคะ ตัวเนื้อส้มโออะค่ะตัวเนื้อส้มโอเนี่ยมีรสแต่รสอันนี้เขาคงเลือกที่มันอมเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็น้ำยำเนี่ยค่ะอร่อยมาก ถือว่าจานนี้แนะนำด้วยนะคะแต่ว่าถ้าไม่ทานเผ็ดเนี่ยอาจจะต้องบอกเขาลดเผ็ดนิดนึงตอนนี้นะคะเรามาโซโล่รวมเลยค่ะคิดว่าถ้าชิมจากยำส้มโอแล้วนะคะร้านนี้อาหารไทยต้องเป็นรสไทยแท้ๆแน่นอนเลยค่ะแกงเผ็ดอกเป็ดก่อนนะคะ บอกเลยว่า ใช้ได้อร่อยเลยค่ะ คือสรุปได้ว่าร้านนี้อาหารไทยเป็นรสไทยจริงๆนะคะไม่ได้ไทยแบบว่าไทยประดิษฐ์เลย ถือว่าเครื่องแกงก็ถึงเครื่องมากนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาที่ กุ้งผัดเอาน้ำมันสักนิดนึงเนี่ยค่ะมันจะอร่อยก็ตรงน้ำมันกันเนี่ยนะคะ กุ้งถือว่าตัวใหญ่เลยค่ะแล้วก็เนื้อเนี่ยเมื่อกี้พอตัดจะดึงๆ มาถึงจานหลักแล้วนะคะก็คือขนมจีนน้ำยาปูนะคะเดี๋ยวเรามาทานกันนี่ค่ะมีเนื้อปูด้วย น้ำแกงสีข้นดีมากเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะเพราะว่า มีรสชาติที่เข้มข้นค่ะสรุปอย่างนี้ดีกว่าค่ะว่าที่ชิมอาหารร้านนี้นะคะคือ Music Square ใน คณะดุริยางคศิลป์ของมหาวิทยาลัยมหิดลที่ศาลายาเนี่ยนะคะร้านอาหารนี้ถือว่าแนะนำจริงๆคือถ้าเทียบกับร้านอาหารข้างนอกนะคะยังอร่อยกว่าในหลายๆร้านค่ะแล้วก็ คือรสชาติดี อาหารไทยนี่รสชาติ ถือว่าแบบเป็นอาหารไทยจริงๆที่เราอาจจะหาได้ยากนะคะเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งเรื่องแกงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาหารฝรั่งก็ แป้งแล้วก็ชีสถึงเครื่องค่ะเพราะฉะนั้นอาหารที่นำมาแล้วบอกเป็น signature แต่อย่างอื่นก็คงจะอร่อยด้วยนะคะมีน้ำปั่นอะไรที่น่าทานในหลายๆอย่างก็ถ้าเผื่ออยากจะทานอาหารนะคะก็สามารถที่จะมาได้เสาร์อาทิตย์ก็เปิดแล้วก็ อันนี้ต้องขอบอกนะคะว่า ช่วงปกติที่ไม่ใช่โควิดเนี่ยค่ะเสาร์อาทิตย์ก็จะมีน้องๆของคณะดุริยางคศิลป์เนี่ยก็มาใช้เป็นเวทีในการที่ได้แสดงนะคะมีทั้งเล่นดนตรีมีทั้งร้องเพลงนะคะแต่ช่วงโควิดเราก็พักๆกันไปก่อนแต่ไม่นานเราก็คงจะได้กลับมาสู่ชีวิตปกติกันตามปกติของเราแล้วนะคะอันนี้ถือว่ายกนิ้วค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าบรรยากาศนั้นร่มรื่นมากๆดูแล้วน่าทานมากนะครับถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะไปนะครับก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครขับรถไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้หมดเวลาของรายการพารู้พารวยแล้วนะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับบ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งมีไอเดียในการทำร้านอาหารเพิ่มเติมถึง2ร้านด้วยกันเขามีไอเดียในการทำธุรกิจอย่างไรพรุ่งนี้ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ผมอีบรรพตและทีมงานลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ